เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer ครับรถปี 2011 สวยๆเลยสภาพดีสีสันสวยงามๆบอดี้ดีเดิมบางครับไม่มีชนหนัก Mitsubishi ซีเดียปี 2011 นะครับสภาพดีพร้อมใช้เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ภาษีไม่ขาดครับ ภายในก็ยังสวยครับแผงประตูไม่แตกหักไม่ชำรุด แผงคอนโทรลสวยงาม เบาะมีขาดตะเข็บบ้างครับเบาะคนขับนอกนั้นก็สมบูรณ์ครับเกียร์ออโต้พร้อมใช้ได้เลย หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบ ห้องเครื่องสะอาดครับเดิมๆบางๆขาหน้าซุ้มโช้คซ้ายขวาเดิมบางครับไม่มีรอยชนหนัก ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเรื่องซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย คันนี้อยู่สุพรรณบุรีครับราคาเปิดมาที่ 55,000 บาทรถปี 2011 คุ้มๆพร้อมใช้ได้เลยครับ สภาพยังดีปีไม่ลึกมาก สนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ